สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัว YouTube นะคะ สวัสดี FC เป็ดน้อย สวัสดี FC ทั่วโลกนำเด้อค่ะนะ มาเว้าคือเก่ามื้อนี้ <coughs> ภูมิใจหลาย <laughs> ที่ว่ายอดวิวของน้องหลาขึ้น โอ้ย สามเพลงขึ้นพืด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 เลยตอนนี้นะคะ เมื่อยแดแต่กะสู้ สิแซงแล้วนะคะ สิแซงกอดใจให้เอสิแซงไออยากกอดผัวเขาแล้วนะคะ อยากกอดผัวเขาตอนนี้แปดหมื่นกว่านะคะ เมื่อยแดแต่กะสู้ ตอนนี้ ที่ใกล้เจ็ดหมื่นแล้วนะคะที่ใกล้เจ็ดหมื่นแล้วนะคะจะพี่ว่าพี่พลอยว่า อ่า เมื่อยแดแต่กะสู้เนี่ยพี่พลอยว่าแซงแน่นอนนะคะแซงอยากกอดผัวเขาแน่นอนนะคะเอาแซงก็บ่เป็นอย่างนะคะ ยิ่งแซงยิ่งก็ภูมิใจกันพวกเขานะคะ พวกเขา FC เป็ดน้อยนะคะบ่ได้คิดอีหยังนะคะ FC เป็ดน้อยคือว่าแบบช่วยกันปั่นนะคะ ยอดวิวถึงได้มาถึงประมาณนี้นะคะ พวกเขา FC เป็ดน้อย FC ทั่วโลกพ่อฮักแม่ฮักนะคะช่วยกันปั่นนะคะช่วยน้องปั่นเพลง อ่าเมื่อยแดแต่กะสู้นะคะ อยากกอดพวกเขานะคะกอดใจให้ลาแน่นะคะสามเพลงนี้นะคะช่วยกันปั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็เลยเป็นมีกลายเป็นว่า ไม่หยุดไม่ยั้งแล้วนะคะ ไปได้เรื่อยๆไปได้สูงมากนะคะ ไปได้สูงมาก ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีหยุดนะคะ <laughs> ดีใจดีใจ <coughs> ยอดวิวน้องปังอีหลีนะคะ ทั้งสามเพลงเลยเนาะนะคะเออพี่พอดแบบว่าที่แรกบอกคิดนะที่แรกบอกคิดแต่ว่าแบบว่าเออ เพลงมันปล่อยติดติดกันนะคะเอ่ออย่ากอดพวกเขาก็คือปังแล้วนะคะ แล้วว่าก็หากมาปล่อยได้สองมือนะคะสองมือนะคะ เมื่อยแดแต่กะสู้นะคะสีแซงแล้วนะคะสีแซงกอดเอออยากกอดพวกเขาแล้วนะคะ กอดใจให้ลาแน่ก็ยังปั่นคือเก่าเด้อค่ะนะคะ ยังปั่นคือเก่านะคะ พี่พลอยจิปั่นที่หนึ่งสามเพลงสามเพลงเลยนะคะสามเพลงสามเพลงเลยพี่พลอยจิปั่นนะคะ อ่ามาเพลงนี้แล้วก็มาเพลงนี้นะคะ ปั่นควบคู่กันไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังปั่นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังปั่นอยู่นะคะยังบ่เลิกนะคะ อยู่ซื่อๆกับปั่นนะคะเพราะว่ายังบ่แบบไปเบิ่งคลิปไปคนโดนแดคนนี้แดไปบ้านคนโดนแดไปคนนี้แดหลายๆคนที่ขึ้นไล่เนาะตัวก็ไปเป็นกำลังใจให้ให้กันนะคะ พวกเขา FC นะนะคะ เข้าไปบ้านไหนก็เห็นกันอยู่จนจำกันได้หมดนะคะ FC พวกเขาเนาะนะคะ <laughs> จำกันได้หมดเลยนะคะ FC พวกเขาจำตื้อกันได้หมดเลย บางคนไปเปลี่ยนหยุดนะคะ เปลี่ยนหยุดมากับเข่ามานะคะ เข่ามานะคะ เข่ามาสิมาป่วนจังซี่นะนะคะ แต่ว่าก็ป่วนบ่ได้นะคะ เพราะว่าคำจับคำเว้าคนใดนะคะ ว่าเคยเว้าแบบไหนนะคะอ่านะคะ ก็ยังคอมเมนต์ของคุณท็อปเลยนะคะ คุณท็อปจิมน่ะนะคะเนี่ยเพิ่นก็เป็นบ้านบ้านของบอกว่าหนุ่มขอนแก่นนะคะ บ้านของหนุ่มขอนแก่นเนาะเพิ่นบอกอยู่เนาะนะคะ แต่ว่าพี่พลอยนึกแล้วว่าเอ๊ะคำเว้ามาคือว่าคือยังกะไข่คนหนึ่งเนาะนะคะ นึกนึกจริง ๆนะคะ แมนจีแมนอีหลีนะคะ อ นะคะภูมิใจใน FC นะคะภูมิใจ พอฮักแม่ฮัก FC น้องหลานะคะภูมิใจหลายนะคะที่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะฮักกันนะคะกลมเกลียวกันจับมือกันแน่นแน่นนะคะ ตัวกันปั่นเพลงน้องสามเพลงนี้นะคะตอนนี้นะคะยังปั่นกันอยู่เลยนะคะ แล้ววันที่หนึ่งนะคะหนึ่งพฤษภาน้องก็เดินทางเข้ากรุงเทพเนาะนะคะลูกทุ่งมหานครนะคะวันแรงงานนะคะรู้สึกว่าคิ้วของน้องเป็นคิ้วที่เก่าว่าสันเดเห็นวางสันเนาะเลขเก่าเลขที่สวยงามเนาะนะคะ ค่ะนะคะว่างานก็จะเริ่มแต่บ่ายๆแต่ว่าแบบว่ารู้สึกว่าช่วงสี่โมงแลงนะคะศิลปินเขาก็จีไปขึ้นเวทีประมาณนี้เนาะนะคะเลิกกับประมาณห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้เนาะนะคะเออนะคะเพราะว่าพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะว่างานน้องนะคะเรากลับมาจากวันที่หนึ่งนะคะกับวันที่หกนะคะที่สวรรณเขตนะคะสตูดิโอสวรรณเขตนะคะกลุ่มปิดของน้องหลานนะคะอ่านะคะตอนนี้ก็เริ่มซื้อบัตรกันแล้วเด้อนะคะหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนนะคะแล้วก็ทักไปเนี่ยเหมือนเดิมนะคะเพจของล่าลำละครแฟนเพจนะคะแล้วก็ในบัญชีของอ่าคุณพิชิตนะคะอ่านะคะในบัญชีของคุณพิชิตนั่นแหละนะคะแล้วก็ตรงสลิปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแอดมินก็จะดึงเขากลุ่มเนาะนะคะนี่นะคะพวกเขาตอนนี้นะคะมีแต่รุ่นๆกันนะคะกอดใจลาแน่อย่ากอดพวกเขาเมื่อยแดดแต่กระตูนะคะพวกเขาก็ยังปั่นกันอยู่ตอนนี้บ่มีหยุดค่ะนะคะบางคนก็บอกเดี๋ยวออกไปปั่นเพลงก่อนหน้าว่าแต่โอ้ยพี่พลอยภูมิใจภูมิใจนะคะ อาสร้างเขาเหอะนะคะใครที่ว่าอีหยังว่าจังใดนะคะใครที่ด่าจังไหนจังใดก็สร้างเขาเหอะเพราะว่าคนที่ด่าพบคนที่ด่าน่ะเขาเว้ามาอยู่เนาะนะคะก็เออก็ว่าก็รู้สึกว่าขอบคุณเขาที่เขาด่าเนาะด่าให้น้องลาดังว่าซั่นเนาะเพราะว่าเราอีกอย่างนึงเขาก็เว้าแล้ว ก็ฮู้ว่าเขาด่าฮู้ว่าคนเขาด่าฮู้ว่าคนเขาด่า เพิ่นเว้าเองได้ล่ะนะคะฮู้ว่าคนเขาด่า ถ้าคุณบ่ได้เป็นจริงก็จะไปเดือดร้อนนี่หยังว่าซั่นเด้โอ้เพิ่นเว้าออกมาคำนี้เนาะนะคะก็คือยังก็แบบว่าแต่ก่อนนี่เขาว่าพ่อแม่เขาด่าเขาว่าซั่นเด้พ่อแม่เขาด่าหรือว่าในพ่อแม่เขาเคยบอกว่าซั่นเด้เคยบอกเขาว่าเขาด่ามึงน่ะนะนะคะถ้าบ่เป็นเรื่องจริงที่ไปเดือดร้อนนี่หยังว่าซั่นเด้นะคะเออเพิ่นเขาเว้ามาถูกเนาะนะคะคนที่ด่าน้องน่ะนะคะเพิ่นเว้ามานะคะพี่พลอยฟังอยู่หมอสาวนี่เนาะเออเขาก็เว้าดีอยู่เด้นะคะถ้าภาษานี้เขาเว้าว่าเขาก็ด่าหมดนั่นแหละนะคะเขาด่าหมดทุกคนนั่นแหละคนคนนี้เพิ่นเว้าอยู่นะคะเพิ่นด่าหมดทุกคนทุกคนเพิ่นว่าทุกคนสารพัดที่จะด่าสารพัดที่จะว่าทุกคนเพิ่นบอกว่า ถ้าด่าแล้วนะถ้ามันบ่เป็นเรื่องจริงมันสิไปเดือดร้อนอีหยังว่าซั่นเด้เพิ่นเว้าออกมาเองเด้ล่ะเออเพิ่นก็แปลกเนาะนะคะ <laughs> พี่พลอยก็นึกพอพอได้ยินเพิ่นเว้าคำนี้แล้วพี่พลอยก็นึกหัวนั่นน่ะเนาะ ฮู้ว่าด่าอยู่เพราะเขาบ่ได้ด่าน้องหลาผู้เดียวดอกเขาด่าวงผุ่นวงพี่วงพี่มีตั้งหลายวงนะคะประดาอยู่นะคะวงนั่นวงนี้วงนั่นวงนี้นะคะนักร้องอีหยังอีหยังนะเพิ่นไปด่าเขาไปยุ่งกับเขานะเขาไปยุ่งกับเขาเนาะแล้วทีนี้ทั้งหัวหน้าวงเขาก็โตขึ้นมาเนาะเขาก็เว้าเรื่อง FC FC ประมาณนี้เนาะไปเครียดอีกนะคะไปเครียดให้เขาหาว่าทั้งนู้นเขาว่า FC เขาว่า FC นะคะแล้วทีนี้ท่านนี้เขาว่าบอกว่า ที่เขาว่าเนี่ยที่เขาด่านะแต่คุณไม่ได้เดือดร้อนอีหยังนะคะไม่ได้เดือดร้อนอีหยังคุณจะแบบคุณไม่ได้เป็นจริงที่แบบเขาด่าคุณจะไปเดือดร้อนอีหยังว่าแต่นี้นะคะพี่พลอยก็นึกหัวนะคะเออเพิ่นคิดได้จังไดนะคะคนนี้เนาะเพิ่นด่ามาตลอดนะคะช่องเพิ่นน่ะเพิ่นเปิดเครื่องมาเพิ่นก็ด่ามาตลอดเนาะนะคะเพิ่นด่ามาตั้งแต่ไหนๆมาแล้วนะคะแบบว่าช่องนี้เนาะพี่พลอยเห็นแล้วนะคะแบบว่า บ่ด่าบ่ได้ดอกนะคะแต่ว่านักร้องของเพิ่นน่ะที่ว่ามาจากสปปลาวนะก็บ่ได้ว่าดอกนะคะกับบ้านเดียวก็ น้องคำหล้านี่แหละนะคะเขาอยากเอาจะมาล้มนะคะก็อยากเขาจะเอามาล้มน้องคำหล้านะคะแต่เสียใจอยู่เด้อนะคะให้ระดับไหนมีค่ะสวยก็สวยห้องเพลงก็ดีสวยก็สวยนะคะแต่บ่มีแสงนะแต่บ่มีกระแสก็เท่านั้นแหละนะคะอ่านะคะเอามาโลดนะคะเอามาหลายๆคนแล้วก็ช่วยกันปั้นหลายๆคนปั้นกันเขานะคะเอาเชียร์กันเขานะคะเห็นหัวจุ่มกันเลยพี่บอยพี่บอยเห็นเป็นใจอยากหัวนะคะเห็นหัวจุ่มกันเลยนะคะเออนะคะเราคนหนึ่งคนนี้เข้าไปกับบล็อกเมิดนะคะทั้งๆที่แบบว่าคนคนนี้นะคะคนคนนี้ไม่ได้เข้าไปสักหน่อยนึงแต่ว่าตือมันคือกันนะคะอ่าผู้ใดผู้จักโอ้ยนะคะโดนเขาบอกนะคะตือลุงลุงอย่างผู้จักโดนเขาบอกพี่พ่ออยากหัวนะคะเป็นใจอยากหัวเนาะนะคะคนคนนี้เขาไม่ได้คน FC ของน้องลาไม่ได้เข้าไปเลยแล้วเขาบ่เบิ่งจำนะคะแล้วอีกคนนึงมันซื้อคือกันนะคะคิดว่าเป็นลุงคนนี้นะคะบอกเขาเฉยเลยนะคะลุงคนนี้ก็เลยเออซวยไป <laughs> พี่พ่อจะอยากหัวนะคะอย่าคนเรานะมันอิจฉาริษยาเนาะจิตใจมันเป็นทุกข์เนาะเขาเฮ็ดอีหยังกันล้นล้นล้านนะคะคนมีความผิดเฮ็ดอีหยังกันล้นล้านเท่านั้นนะนะคะจำไว้เด้อศิลปินพวกคุณนะเชียร์กันไปนะคะอย่ามายุ่งกับน้องลานะคะอ่าคุณที่จะเอาศิลปินของคุณมาล้มน้องลานะนะคะยากอยู่ได้ค่ะนะคะน้องลาก็ไปถึงไหนแล้วนะคะพวกคุณยังหลับอยู่บ่ที่จะเอาศิลปินมาล้มน้องลานะนะคะยังหลับกันอยู่บ่นะคะตื่นตื่น